ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับก็ ตะเว้นก็ค่อยบ่ายแล้วเนาะครับประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วครับ มื้อนี้สิพาไปหาแนวอยู่แนวกินนะครับอีสานบ้านๆตะเฮา ก็ หาก็ ง่ายๆครับก็บ่ง่ายแห้งก็บ่ยากแห้งเนาะครับเนาะพี่น้องพาไปลงทงลงทาแล้วครับ แนวกินก็บ่ยากครับเข้าป่าก็มีแนวกินครับลงทงก็มีแนวกินครับลงห้วยก็มีแนวกิน มื้อนี้สิพาลงห้วยครับ แต่ว่าบ่ได้หาปูหาปลาห้วยนะครับสิพาไปหาแมงจีซ้อนครับอุปกรณ์ครับผมมีอย่างไรครับ นี่เลยครับ คุครับผมตัวนี้เอาไว้ถ้า ตักน้ำเนาะครับเนาะ ตักน้ำ สาดยำแมงจีซ้อนครับ อันที่สองครับ นี่เลยครับบักจกครับ นี่บักจกอุปกรณ์คู่ใจครับ อุปกรณ์คนจนต้องมีครับ อันที่สามเด้อพี่น้องนี่เลยครับ อันนี้คืออุปกรณ์การยำนะครับพี่น้อง มีแค่นี้ครับสามอย่างแค่นี้ ไปกันเลยครับ ครับมาหอดห้วยแล้วนะครับต่อไปก็จะไปหาหมองยำนะครับ ตามมาเลยครับ ตรงนี้ก็คือห้วยเนาะครับ นี่เป็นห้วยครับลงมาอยู่ในป่าครับเนี่ย มันจะเป็นห้วยนะครับบริเวณนี้เป็นห้วย เพิ่นว่าห้วยค่าครับ อยู่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮากับมาหาแมงจีซ้อนอยู่ในริมห้วยครับ ปั้นเทือกไว้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องปั้นเทือกเพื่อว่า กันน้ำนะครับกันน้ำมันไหลกลับนะครับเฮาสิยำ บริเวณนี้ครับกลางเทิงนี้นะครับ มีบ่มีก็ถ้าเบิ่งก่อนครับปั่นไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้ว นี่คือโตแมงจีซ้อนครับตัวนี้บ่ได้ยำครับมันขึ้นมาแล้วครับ สงสัยว่าตัวนี้มันห่าวครับผม
มันบ่โฟกัสไม่ซ้ำมันโฟกัสดัก
ฮะ
โฟกัสดักเนี่ย
โอ้ดาก โอ้ยหันมาหยังเนาะดากนี่นี่เบิ่งแมงจีซ้อนด้วยครับอันดากนี่บ่แม่นครับอันนั้นกินบ่ได้ครับตัวนี้ต้องกินได้ครับ ตัวแรกแหกมันครับ ปลาเลี้ยว
เด้
นี่แมงจีซ้อนพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ นะครับพี่น้องในการหาแมงจีซ้อนนะครับบ้านๆตะเฮานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สาดน้ำใส่นะครับสาดน้ำใส่แล้วก็ขุดนะครับ ขุดให้ดินมันแตกออกนะครับ ให้น้ำมันท่วมก้อนดินนะครับแมงจีซ้อนมันก็จะลอยขึ้นมานะครับ โอ้หลายหลายผุนในขาก็มี ไหนเบิ่งตัวมันออกมาเป็นยังไง นี่นะครับเท่ากับยำไปเรื่อยๆนะครับมันจะออกมาแบบนี้นะครับ จับ โอ้โห แน่นอนครับผมผู้รักษาประตูนะครับไม่ให้รอดสักตัวเลยนะครับ นะครับหาแมงจีซ้อนนะครับต่อมาหาในห้วยในห้องจังสี่นะครับ เพราะว่ามันหลายนะครับมันอยู่ใกล้ แหล่งน้ำน้ำเนาะครับเนาะ บ่ต้องหาน้ำอีหยังอยู่ไสใกล้ครับนี่แหละครับแหล่งน้ำในห้วยเลยนะครับนี่เป็นตรงหน้านะครับ ตรงหน้าติดห้วยครับข้างๆนี่ก็คือห้วยครับผม นี่ก็คือหนึ่งในความอุดมสมบูรณ์นะครับบ้านเฮานะครับหากินแบบ ง่ายๆนะครับหากินแบบเรียบง่ายนะครับ เจออะไร ไหนดูสิ เอา แมงจีซ้อน ให้เบิ่งหำมันแน่ เอาแมงจีซ้อนยังจะแคววองจังซ่าน บรรยากาศบ้านหน้าเนาะครับเนาะพี่น้อง ตัวนี้ มันก็ ห่างหายไปนะครับทุกมือเขาสิเปิดซาวเอาครับเปิดซาวเปิดเสียงนะครับ รอแมงจีซ้อนนะครับ ซึ่งมันสิได้ เฉพาะตัวจอยๆเด้อพี่น้อง มันเป็นตัวผู้ครับ อันนี้มายำนี่มันจะได้ต้นอ้วนครับเป็นตัวเมียครับ ตามจริงการหาอยู่หากินแบบนี้เนาะครับพี่น้องมันก็บ่ได้ลำบากอีหยังมากมายเนาะครับ เป็นการพึ่งตัวเองนะครับ หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับซึ่ง บ่ได้อาศัยอิงอาศัยกับพวก เงินทองนะครับบ่ได้อาศัยกับวัตถุอีหยังมากมายนะครับ
ใช่เขาบอกว่าหากินโดยลำแข้ง
อ๋อ
ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้ลำแข้ง
เราใช้อะไร
ส้นตีน
เราใช้ส้นตีน อ๋อ อันนี้เขาเรียกการหากินโดยใช้ส้นตีนนะครับหากินแบบส้นตีนส้นตีนนะครับ หมุนไปครับ ดูดไปครับ และแล้วมันก็ไม่รอดมือคุณจอยนะครับ เรียบร้อยครับผม อ้าว ครับพี่น้องในการหากินแบบนี้เนาะครับ หลายคนจะ ถามว่า เป็นหยังจังบ่เอา เครื่องสูบน้ำนะครับ มาสูบใส่เลยครับ มันง่ายดีครับ เป็นหยังจังบ่เอารถไถมาคาดเอาครับ เหตุผลก็คือว่า ถ้าเราเฮ็ดแบบนั้นนะครับ มันกินบ่เบิดดอกครับพี่น้องเฮ็ดแค่นี้ก็กินบ่เบิดแล้วครับในความเป็นจริงก็คือกินบ่เบิดครับเนี่ย เฮ็ดเพื่อกินครับคันแม่นเฮาไปหลายกว่านั้นมันสิบ่แซ่บดอกครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮ็ดเพื่อการค้าการขายน่ะ มันได้หลายอยู่ครับ แต่ว่ามันสิบ่ม่วนเนาะครับเนาะมันเลยการหาอยู่หากินเลยการพึ่งพาตัวเองเนาะครับ มันสิเป็น ธุรกิจไปแล้วนะครับ ต้องเอาประมาณนี้แหละครับ หาอยู่หากินเนาะครับ ครับ นี่ก็คือ ผลงานนะครับที่มาย่ำมื้อนี้ประมาณ ชั่วโมงหนึงนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึงนะครับ มาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ ก็ ตัวมันอ้วนดีครับตัวนี้บ่ได้ไปล้างน้ำบอกด้วยพี่น้องกำลังเอาขึ้นจากต้มใหม่ๆครับ เนี่ย ก็สวยงามอยู่ครับ
มีแต่
โอ้มีแต่มี
<laughs> เอาแล้ว
ปกติแล้วแซ่บบ่แนวนี้
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้อง
แซ่บ
เพราะว่ามันมีแค่นี้
หากินเอง
<laughs> มันมีแค่นี้ครับบ่แซ่บก็ต้องแซ่บนะพี่น้องนะครับ
แซ่บบอกแซ่บบ่แซ่บบอกแซ่บ
บ่แซ่บบ่แซ่บ
หากินเองประคองโลก
ไปโอเค
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ว้าย
ย
เฮ้ย
ไปกันเถอะครับมืดแล้ว